สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความใน ทวิตเตอร์ บอกว่าการชุมนุมวันในวันนี้ประชาชนไปด้วยสองมือเปล่ามีเพียงความคิดสร้างสรรค์เป็นอาวุธแต่ตำรวจทหารกลับเตรียมใช้กำลังเข้าห้ำหั่นใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเกินเหตุวันนี้จะไม่มีความรุนแรงหากเจ้าหน้าที่รัฐตระหนักว่าคนที่คุณประจันหน้าอยู่ไม่ใช่อริราชศัตรูแต่คือประชาชนเจ้าของประเทศแล้วก็ติดแฮชแท็กม็อบเจ็ดสิงหาคม นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับประธานคณะก้าวหน้าและเป็นคนที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ตรรกะป่วยฮะ ตรรกะป่วยอย่างไรเพราะตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยไปค้นรถพยาบาลเนี่ยนะครับบริเวณ วัดเนี่ยนะฮะที่จอดอยู่ในวัดของกลุ่มกาดวีโวพบเนี่ยนะฮะเครื่องเทียมอาวุธเป็นจำนวนมากมีหัวน็อต มีเครื่องยิงกระสุนนะครับมีเรื่องของ อ่าอุปกรณ์อื่นๆคีมตัดเหล็ก วิทยุสื่อสารนะครับหัวน็อตต่างๆอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายมีไปป์บอม มีประทัดยักษ์ เยอะแยะไปหมดอันนี้ถามว่า ไม่ใช่อาวุธหรืออย่างไร ถัดมาเนี่ยนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจคลิปบนโลกออนไลน์นั้น ออกมา ว่อนไปหมด ผู้ชุมนุมนั้น มีการจุด ประทัดยักษ์แล้วก็ขว้างใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีบางคลิปนะครับที่เห็นชัดว่า ผู้ชุมนุมนั้น จุดประทัดยักษ์แล้ว ขว้างไม่พ้นตัวก็มี หรือ มีภาพออกมา มีผู้ชุมนุม ถือไม้เบสบอล ถือไม้ปลายแหลม นะครับเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้นายธนาธรบอกว่าผู้ชุมนุมนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ คุณผู้ชมก็ ดูแล้วครับตรรกะของผู้ชายคนนี้ คนที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศ เวลานี้ ยังมีความเหมาะสมอยู่หรือไม่ จากเหตุการณ์ที่ชุมนุม คนก็เห็นชัดเจนอยู่ว่าผู้ชุมนุมนั้นก่อความวุ่นวายก่อเหตุการณ์ความรุนแรง มีการเผารถเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่านายธนาธรบอกว่าการชุมนุมนั้นเนี่ยนะครับผู้ชุมนุมมามือเปล่า และมีความคิดสร้างสรรค์ ผมถึงย้ำนะครับว่า นายธนาธรนั้นตรรกะป่วย เพราะ ถ้ามาชุมนุมมือเปล่า จะไม่มีอาวุธติดมาแบบนี้ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจเขาค้นแล้วเขาพบ ถ้าผู้ชุมนุมมีความคิดสร้างสรรค์ จะไม่ทำลาย จะไม่ทำลายจะไม่เผารถ จะไม่ทำลายป้อมตำรวจจะไม่ทำลายสิ่งกีดขวางอื่นๆ แต่นี่ไม่ใช่ นี่ทำลายทั้งหมดดังนั้นนายธนาธรกลับไปคิดดูใหม่ นะครับว่า ม็อบเหล่านี้ มามือเปล่า และมีความคิดสร้างสรรค์อย่างที่นายธนาธรว่าหรือไม่